อันพูดนั้นไม่ยากปานใดเพื่อนเอ่ย ใครที่มีลิ้นอาจ พูดได้ สำคัญแต่ในคำที่พูดนั่นเอง อาจจะทำให้ชอบและชัง พระราชนิพนธ์ดุสิตสมิท จำไว้ว่า ถ้าท่านลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าฝูงชนไม่ได้ อย่าปรารถนาเป็นผู้นำ พลตรีหลวงจิตวาทการ
ฝึกศิลปะการพูดเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง เพื่อพัฒนาภาวะผู้นำกับต้นแบบฝึกการพูดเมืองไทย อาจารย์ธินวัฒน์มฤคพิทักษ์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สาม สอง สอง สี่ ถึง ห้า หรือ ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม เจ็ด สอง สี่ สี่
ลูกเล่นลูกหารวมปาฐกถาสนุกสนุกที่อยากถ่ายทอด มุมที่คนไม่มอง หาวิชาการสาระบันเทิงของคนทำงาน พูดได้พูดเป็นศาสตร์และศิลปะแห่งการพูดในที่ชุมนุมชน เก่งคนหนังสือพร้อม วีซีดี เพื่อการพัฒนาบุคลิกภาพประจำวัน
โดยอาจารย์ธินวัฒน์มฤคพิทักษ์มีจำหน่ายแล้วที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขาและศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนรายการโดย บริษัทฟาโกฟพับลิชชิ่ง สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ สร้างสรรค์บุคลิก พลิกคุณค่าชีวิต สถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสัมฤทธิ์ เอช อาร์ Pro-Link กลุ่มบริษัท เอช อาร์ Pro-Link จำกัด สถาบันพัฒนาบุคลากรไวท์เฮอริเทจ และสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามในช่วงของทุนมนุษย์สร้างได้กับต้นแบบทุนมนุษย์เนี่ยนะครับ เราอยากจะเรียนเชิญสุภาพสตรีนะครับซึ่งถือว่าในแวดวงงานบริหารงานบุคคลเนี่ยเธอคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเธอมีประสบการณ์หลากหลายมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ในเรื่องบทบาทการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่ทางเราเนี่ยโดยเฉพาะสถานีทุนมนุษย์เนี่ยต้องการจะนำพาความรู้ต่างๆจากผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับนำกลับสู่สังคม โดยเฉพาะเรื่องของมูลนิธิเสริมสร้างขีดความสามารถมนุษย์นะครับ ซึ่งจะตรงกับเรื่องของนโยบายความรู้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งสถานีทุนมนุษย์ขึ้นมานะครับโดยเฉพาะสถาบันพัฒนาบุคลากร นะฮะแล้วก็สถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสัมฤทธิ์กับสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนะครับนั่งอยู่กับผมนะครับอาจารย์ศิริพรกาลการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับที่ให้โอกาสทางสถานีได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของทุนมนุษย์โดยตรงนะครับซึ่งเรามองว่ารูปแบบที่อาจารย์ดำเนินการหลายๆส่วนเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมนะครับอาจารย์ครับไม่ทราบว่ามูลนิธิเสริมสร้างขีดความสามารถมนุษย์เนี่ยทำอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ มูลนิธิของเราเนี่ยค่ะจุดประสงค์โดยหลักเลยเนี่ยเราก็คือเป็นมูลนิธิเพื่อเสริมสร้าง
ครับ
ในส่วนของจิตสาธารณะ
อือฮึครับ
ค่ะของบุคลากรเพื่อก้าวไปสู่ความสามารถในการแข่งขันในเวที ระดับโลกได้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความเชื่อมโยงกันทั้งในระดับ ในในระดับประเทศแล้วก็ในระดับภูมิภาคด้วย
ครับ ครับเพราะว่าจริงๆแล้วภารกิจของของท่านอาจารย์เนี่ยนะฮะจะสอดคล้องเรื่องของนโยบายว่าด้วยเรื่องของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมมีคำถามอยู่เป็นสองสามประเด็นประเด็นแรกเนี่ยจากประสบการณ์อาจารย์ที่มีประสบการณ์มาหลายสิบปีเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์โดยเฉพาะเรื่องการบริหารงานบุคคลเป็นประธานชมรมบริหารงานบุคคลบางปะกงด้วยนะอยู่ฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็สำคัญยิ่งถ้าเป็นประธานชมรม safety ด้วยจังหวัดฉะเชิงเทราถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ คำถามแรกที่ผมอยากจะให้อาจารย์รังสรรค์กับสังคมนิดนึงก็คือปัญหาพื้นฐานการพัฒนาคนมันเกิดจากอะไรครับอาจารย์
ปัญหาพื้นฐานในการพัฒนาคนเนี่ยมีปัญหา หลายประการด้วยกันแต่อยากจะยกประเด็นว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือโครงสร้างพื้นฐาน
โครงสร้างครับอือฮึ
ค่ะ คือในการพัฒนาขององค์กรต่างๆเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีมาทั้งในแนวทางที่ ที่ถูกแล้วก็ในแนวทางที่เป็นไปตามแฟชั่น
อือฮึครับ
นะคะ คือในแนวทางที่ถูกที่สุดก็คือเราต้องพัฒนาไปที่โครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
โครงสร้างพื้นฐานก็คือทำยังไงเราจะพัฒนาคนของเราให้เขามี conceptual skill
อือฮึครับครับ
นะคะ conceptual skill ก็คือจะเป็นเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดนะคะไปสู่การพัฒนาองค์กรแล้วก็การพัฒนาประเทศได้
ครับ ครับ
นะคะ ทีนี้มามามาดูกันในส่วนของ conceptual skill กันนะคะ
ครับผมครับ
conceptual skill เนี่ยที่สำคัญเนี่ยก็คือในเรื่องของทักษะในเรื่องของภาษา
ครับ
นะคะ
อันนี้อันนี้เป็นหลักเลย
ภาษา เมนหลักค่ะ
นะฮะครับผมครับ
ภาษาในที่นี้ค่ะอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษอย่างเดียวแต่ต้องหมายถึงว่าภาษาไทยด้วย
ครับ ใช่ครับ
ภาษาไทยเราจะใช้ภาษาไทยในการสื่อสารเนี่ยกับคนรู้เรื่องได้อย่างไร
ครับ
นะคะเพราะว่าในแง่ขององค์กรหรือสถานประกอบการเนี่ยเราต้องสื่อสารกับคนหลายรูปแบบง่ายๆก็คือสื่อสารกับระดับหัวหน้างานหรือผู้บริหาร
ครับ ครับ
สื่อสารกับระดับล่างก็คืออาจจะเป็นลูกน้องเราแล้วก็เพื่อนร่วมงานของเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักวิธีการในการสื่อสารที่ที่ที่ดีนะคะ
อือฮึ เพื่อร่วมงานครับ ครับ
ภาษาก็มีส่วนค่ะเพราะว่าเราจะก้าวเข้าสู่เวทีของเอ่อ เอ อี ซี นะคะก็คือเป็นประชาคมอาเซียนในปี สองพันสิบห้า แล้ว
ครับผม
ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ปีแล้วไม่ว่าไปแล้วค่ะ
ครับประมาณสี่ปีครับผมนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก้าวเข้าสู่เอ่อ เอ อี ซี เนี่ยปัญหาก็คือว่าเราพร้อมหรือยัง
ครับ
เพื่อจะเข้าสู่สากลเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ
อือฮึ ครับ
มันก็เริ่มจะเข้ามามีบทบาทแล้วเพราะว่าในปี สองพันสิบห้า เขาบอกว่า เอ่อภาษาอังกฤษจะเป็นภาษากลางของเรานี่แหละค่ะ
ภาษากลาง อืม ครับ ครับครับ
เป็นประเด็นเลยเพราะประเทศเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ดังนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ใช่ภาษาแม่ของเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับอาจารย์ครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ที่เราสงสัยมากจากประสบการณ์ของเราเนี่ยประมาณหลายสิบปีเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของงานวิชาชีพและงาน เอช อาร์ ก็คือเอ่อเราไม่มี
ค่ะ
certify อะไรที่ไหนนะครับที่จะรองรับนักบริหารงานบุคคลหรือนักพัฒนาทุนมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
หรือเรียกง่ายๆปัจจุบันนี้ก็คือ เอส อาร์ เอ็ม กับ เอช อาร์ ดี เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราพยายามจะดำเนินการเรื่องนี้หลายปีแล้วฮะแต่ยังไม่เป็นผลไม่เหมือนกับกฎหมายหมอพยาบาลทันตเภสัชจะแตกต่างฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเราก็ไม่สามารถจะเปิดตลาดที่เราจะไปค้าแรงงานในต่างประเทศได้
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ประเด็นนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในในมหาลัยที่อาจารย์ดูแลด้วยก็คือศรีปทุมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้มีการรังสรรค์ผลงานอย่างไรบ้างครับเรื่องนี้
เอ่อตอนที่ศรีปทุมนะคะก็ได้มีการแก้ไขหลักสูตรนะคะพอดีเป็นกรรมการบริหารหลักสูตรของมหาวิทยาลัยศรีปทุม
ครับ
ในเรื่องของ Human Resource Management ด้วยเนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้เรามีการปรับโครงสร้างหลักสูตรให้รองรับกับ เอ อี ซี อะค่ะในปีสองพันสิบห้าแล้ว
ครับ โอ้ดีมากเลยฮะครับ
นะคะค่ะก็หมายความว่านักศึกษาในระดับปริญญาโทเนี่ยก็เริ่มจะต้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของประชาคมอาเซียนกัน
ครับอือฮึ
นะคะ ค่ะทีนี้มาสู่คำถามที่ว่าแล้ว เอช อาร์ เอ็ม กับ เอช อาร์ ดี เนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกันเพราะเอช
อืมครับ
อาร์ เอ็ม เนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์แต่ว่าในเรื่องของ
ครับ
เอช อาร์ ดี เนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาทรัพยากร ทรัพยากรมนุษย์
ครับใช่ครับ
ซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยค่ะมันจะเชื่อมโยงไปสู่การพัฒนาองค์กรในอนาคตนั่นเอง
อือฮึครับ
ถ้าระบบการบริหารจัดการดี ระบบการพัฒนาดี
อือฮึ
ก็ไปสู่การพัฒนาองค์กรนั่นเอง
ครับและสำคัญยิ่งส่วนหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือจะมีบทบาทงานเป็นที่ปรึกษาในองค์การภาคอุตสาหกรรมด้วย
นะคะ ค่ะ
บทบาทดังกล่าวจากประสบการณ์ที่อาจารย์เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยเห็นผลสะท้อนยังไงฮะอาจารย์
ค่ะ
นะครับที่จะสามารถเชื่อมต่อนะในภาคภาคีเครือข่ายด้วยพัฒนาคนด้วยแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นมือขวากับสถานประกอบการ
ค่ะ อืม
บทบาทที่ปรึกษาสำคัญนะอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์มีประสบการณ์แบ่งปันสักหน่อยไหมครับ
ค่ะก็จากประสบการณ์ในอดีตก็เป็นที่ปรึกษาทั้งราชการเองนะคะ
ครับครับ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาในรัฐวิสาหกิจด้วยแล้วก็ณขณะนี้ก็เป็นที่ปรึกษาในหลายๆบริษัทด้วยกันนะคะ
อือฮึ ครับ
ประเด็นคำถามมันก็ย้อนกลับมาสู่ตอนแรกที่ได้เรียนนะคะก็คือ conceptual skill เนี่ยสำคัญมากนะคะ
ครับ ครับ
เราต้องเตรียมพร้อมนะคะทักษะในเรื่องของภาษา
ครับ
นะคะทักษะในเรื่องของ ไอ ทีนะคะ
อือฮึครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ค่ะอาจารย์ภูชิตได้พูดถึงเรื่องที่ว่า เอ่อ เอช อาร์ ของเราเนี่ย
ครับ
กลายเป็นเป็นอาชีพที่ที่เรียกว่ายังไม่ได้รับ certificate
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าน้อยใจอยู่เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าอาเซียนเองก็ประกาศมาชัดเจนแล้วว่ามีอยู่ เจ็ดแปด อาชีพนะคะที่รองรับ
ใช่ครับครับผม อ่าฮะ
บัญชียังได้เลยค่ะ
บัญชียังได้ครับใช่ครับ
แต่เอช อาร์ ไม่ได้
ยังไม่ได้
ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยเราเองเนี่ย เรายังไม่ certify กันเองเลย
ครับ
ยังไม่สามารถ certify ได้เลยว่า เอช อาร์ Professional เนี่ยมันควรจะต้องเป็นอย่างไร
ใช่คุณสมบัติจรรยาบรรณระบบเป็นอย่างไรครับอืม
ดังนั้น ใช่ ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ในประเทศเราเนี่ยควรจะต้องมีคนมาตื่น
ครับ
ตื่นตัวในเรื่องนี้แล้วค่ะเพราะว่าถ้าจะว่าไปแล้ว เอช อาร์ เราทำได้ทั่วโลก
อืม
เราทำได้ทุกประเทศ
คือทุกสถานประกอบการทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งขนาดไหนก็แล้วแต่ต้องใช้คน
ค่ะต้องใช้คน
เมื่อใช้คนปุ๊บต้องมี leader ในการนำในการควบคุมในกติกา
ใช่ ค่ะ
ปัจจุบันนี้มันคงไม่ได้จะมีเฉพาะเรื่องของการสรรหาว่าจ้างบุคลากรไม่ได้เฉพาะเรื่องของการแรงงานสัมพันธ์ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการฝึกอบรมพัฒนาหรือค่าจ้างเงินเดือนหรืองานธุรการหรืองาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
safety
ค่ะ
แต่งาน เอช อาร์ ดี เนี่ยมันกว้างกว่านั้นเยอะอาจารย์ นะครับแล้วสำคัญยิ่งทำไมเราจะพยายามกระตุ้นเตือนให้กับสังคมได้รู้ว่าสถาบันทุนมนุษย์สถานีทุนมนุษย์เก่งยกกำลังสามอยากทำเรื่องนี้มาก
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยคือเป็นการรังสรรค์คนเยาวชนสังคมพร้อมกันเลยฮะอาจารย์
ค่ะ
ขจัดปัญหาหลายๆส่วนได้นะครับและผมก็เชื่อว่าต้นแบบที่ที่ทางสถาบันเนี่ยพยายามจะรังสรรค์เนี่ยคือสิ่งที่ต้องเรียนเชิญอาจารย์มาคุย
จะจะขอนิดนึงนะคะ
นะครับ ครับ
ว่าในการพัฒนาเนี่ยมันจะต้องพัฒนาไปทั้งในเรื่องของทักษะความสามารถจิตวิญญาณ
อือฮึ ครับ ครับ
นะคะมันต้องไปด้วยกันนะคะ
ใช่
โดยเฉพาะจิตใจนะคะสำคัญมากนะคะต้องต้องได้ทั้งหมดทุกองค์ประกอบนะคะค่ะไม่ใช่ว่าเราพัฒนาให้เขาเก่งอย่างเดียวแต่เราไม่ได้พัฒนาให้เขาเป็นคนดีเลย
อือฮึ ครับ ครับ อืมเก่งดีมีสุข
เรา เก่งดีมีสุขค่ะ
ใช่ครับครับ
นะคะ
เพื่อนตอนนี้เองเนี่ยทางสถาบันทุนมนุษย์โดยเฉพาะสถาเอ่อเรื่องของเก่งยกกำลังสามพยายามจะรังสรรค์ผลงานเหล่านี้ก็เลยเรียนเชิญท่านอาจารย์ศิริพรเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับเอ่อเชิญอาจารย์ดรสุชิตก็เข้ามาร่วมนะครับหลายๆท่านเองเข้ามาร่วมในภาคีเครือข่ายเชื่อมต่อระหว่างสมาคมนักฝึกอบรมเชื่อมต่อระหว่างสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนะครับผลักดันกิจกรรมดีให้กับสังคมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะว่าในเรื่องของ
ค่ะ
Happy Workplace สถานประกอบการต้องมีความสุขด้วยนะฮะ แล้วก็สำคัญยิ่งเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ทิ้งท้ายว่าในเรื่องความสำคัญที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องทุนมนุษย์นะครับ
ค่ะ
อาจารย์มองว่าสถานประกอบการต่างๆควรจะต้องมีบทบาทเริ่มยังไงนะครับ
ค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยอะค่ะก็คือว่าสถานประกอบการทุกสถานประกอบการเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจก่อนนะคะ
ครับ
ว่าทุนมนุษย์เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเป็น asset ค่ะคือเป็นทรัพย์สินที่สำคัญขององค์กรเลยค่ะ
ครับ อือฮึ
เราจะเห็นได้ว่านะคะองค์กรไหนก็ตามเนี่ยค่ะถ้าไม่มีการพัฒนาคนเนี่ยโอกาสที่จะไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยยาก
ครับ
โอกาสที่จะมีความสามารถไปสู่การแข่งขันก็แทบจะหมดโอกาส
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าทำอย่างไรที่จะให้ผู้บริหารในสถานประกอบการเหล่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่
ครับ ครับ
ผนึกกำลังกันนะคะเป็นคลัสเตอร์เลยยิ่งดีอะค่ะ
ครับอือฮึ ครับผม
แต่ละคลัสเตอร์เนี่ยค่ะลงมาโดยที่รัฐบาลเนี่ยก็ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องให้การสนับสนุน
ครับ
โดยมีสถาบันต่างๆนะคะอย่างสถาบันของอาจารย์เองใช่ไหมคะก็คือสถาบันทุนมนุษย์เนี่ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ได้ทราบก็มี
ครับผม
ไอ ซีใช่ไหมคะ
ใช่ครับของดรสุชิตครับผม
มีหลายสถาบันเลยค่ะมันต้องจับมือกันค่ะถ้าเราไม่จับมือกันนะคะในในการช่วยให้สถานประกอบการเหล่านั้นพัฒนาได้นะคะ
ครับ ครับ
เราจะสู้เขาไม่ได้เลยค่ะ
อือฮึ
เพราะนะเพราะว่าเอ่ออีกสี่ปีเท่านั้น
ครับ
นะคะ ค่ะ
แน่นอนเพราะว่าตรงนี้สำคัญมากท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยความรู้ความคิดความหลากหลายประสบการณ์ของท่านอาจารย์ศิริพรเนี่ยมีมากกว่าที่เรากำลังสื่อตรงนี้เราถูกจำกัดความในเรื่องของเวลาถูกจำกัดความในเรื่องของการพัฒนาคนนะครับทุกภาคส่วนต้องเข้ามาร่วมนะครับอาจารย์ครับเรามีพันธสัญญาใจกันสักหน่อยไหมครับ
ค่ะ
น่าจะต้องเชิญอาจารย์มาอย่างน้อยสักเดือนละหนึ่งครั้งหรือสองครั้ง
อ๋อยินดีค่ะ
หรือถ้าเกิดทุกสุขได้ยิ่งดีเลยฮะอาจารย์นะครับเพื่อมาแบ่งปันความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆให้กับทางสังคมได้รับรู้เกี่ยวเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่อาจารย์ให้โอกาสกับทางสถานีทุนมนุษย์นะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ